ตอน ให้อาหารนกพิราบในบ้านแต่สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เจ้าพนักงานท้องถิ่นสั่งห้ามได้บ่ ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่านางนกแก้วเนี่ย เราเป็นคนใจบุญชอบเอาเศษอาหารที่เหลือจากการให้หมาของเราเนี่ย มาโห้ยไว้บริเวณหน้าบ้านของเรา เพื่อให้นกพิราบมากินเศษอาหารอยู่เป็นประจำ แต่เราบ่ฮู้ดอกว่าขี้นกเนี่ย ได้ก่อให้เกิดความสกปรก และส่งกลิ่นเหม็นรบกวน อีกทั้งไห้จากนกพิราบเนี่ย อาจสิเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ เพื่อนบ้านเล่าเนี่ยในละแวกใกล้เคียงนั่นละจังได้ไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่สำนักงานเขตผู้อำนวยการเขตในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบการสาธารณสุขพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จังได้มีคำสั่งให้นางนกแก้วหยุดการให้อาหารนกพิราบและให้ทำความสะอาดขี้นกบ่ให้มีเศษอาหารตกค้างตามหัว ตามฝาผนัง รอบหัวต่างๆแต่นางนกแก้วเห็นว่าคำสั่งน่ะมันบ่ชอบด้วยกฎหมายเป็นการออกคำสั่งโดยปราศจากอำนาจเนื่องจากผู้อำนวยการเขตมีอำนาจห้ามการกระทำผิดเฉพาะในที่สาธารณะและสถานที่ประกอบการของเอกชนเท่านั้นเราจึงนำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครอง คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อสามห้าหนึ่งทับสองห้าห้าสามคดีนี้ศาลเห็นว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบแล้วพบว่าบริเวณบ้านของนางนกแก้วเนี่ยมีเศษอาหารตกค้างและก็มีค้อนนกอยู่ หกเจ็ด อันซึ่งก็มีนกพิราบมาง่อยอยู่บนค้อนนั่นละ และในขณะที่นกพิราบบินเข้าออกเพื่อกินเศษอาหารน่ะก็ก่อให้เกิดฝุ่น มันฟุ้งกระจายรวมทั้ง ขี้นกเนี่ยได้ส่งกลิ่นอับชื้นทั่วทั้งบริเวณบ้านของนางนกแก้วและละแวกใกล้เคียงพฤติการดังกล่าวจึงเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญและอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อีกทั้งผู้อำนวยการเขตก็มีอำนาจในการออกคำสั่งห้ามบ่ให้ผู้ใด ก่อเหตุรำคาญหรือให้ระงับเหตุได้บ่ว่าการกระทำนั้นๆสิอยู่ในที่สาธารณะหรือสถานที่ของเอกชนตามพรบการสาธารณสุขพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้นการที่ผู้อำนวยการเขตมีคำสั่งให้นางนกแก้วหยุดการให้อาหารแก่นกพิราบเพื่อระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญจึงเป็นคำสั่งที่ชอบโดยกฎหมายพิพากษายกฟ้อง